สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ohmza ครับวันนี้ผมจะมาปลดล็อกตะเกียงในด่านลับอีกตะเกียงหนึ่งที่เป็นสีแดงในเกม Yokai Maze กันนะครับก็จะอยู่ในด่าน Queen Battle ครับผม ให้สังเกตตรงซามะนะครับแล้วก็เบี่ยงขวามา นี่ครับโซน Queen Battle ได้สูงสุด4คนนะครับ เราโหลดสักครู่ครับ การที่จะได้ตะเกียงนี้ได้ด่านลับครับคุณผู้ชมจะต้องหาลูกแก้วสีแดง4อัน
Okay.
จากนั้นก็หาแผ่นศิลาอีก4อันนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่เนียนมากๆ มาถึงก็โดนซูมเลย แอบก่อนอุ๊ยผีมาถอยก่อน อุ้ยซูมไกลมากระยะกั้นเห็นมันมองไกลมากเลยครับ อ่ะเบี่ยงมาครับ step แรก จุดเกิดนะครับ กว่าจะล่อเสร็จครับผม นานเลยตรงนี้ครับลูกแรก สามารถพาคุณผู้ชมมาแบกได้นะครับ ปึ๊บ ไปเล่นของก็จะได้ตะเกียงนี้ครับเป็นสีแดง แล้วก็กลับไปที่จุดเริ่มต้น มันจะเร็วกว่าครับไม่ต้องอ้อมเลยคุณผู้ชม จุดที่2เนาะ ใช้เป็นโมอายก่อนละกัน นี่ครับกำลังดีส่องไกลด้วย ไปขวาสุดนะครับนี่ทางนี้เลย ตรงนี้ก็มาได้ครับแต่ต้องระวังโดนซูมนิดนึงนะครับอ๋อมันจะอยู่มุมนี้ จำไม่ค่อยได้เนาะ นี่เลยครับผมจุดเริ่มต้นแล้วเบี่ยงขวามา ลูกที่2นะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับใน EP นี้ แต่ว่าแนะนำให้มารีบเล่นก่อนนะครับเพราะว่ากลัวอีเวนต์จะหมดไปที่จุดเริ่มต้นก่อนผีมา ทันอยู่มั้ง stamina หมดพอดีครับ อีก2คนทันไหม โอเคครับทุกคนรอด มาพร้อมกัน2ตัวเลยนะ ไปซ้ายต่อ อันนี้จะเป็นซ้ายกลางแมปจะมีหลุมให้หลบนะครับตามทางคุณผู้ชมได้เลย สามารถแบกได้ครับด่านนี้ เพราะว่าต้องเป็นจุดใครจุดมันเนาะ เอาตรงนี้ไม่ใช่ครับตรงนี้เป็นตรงนี้เมื่อกี้เป็นแผ่นศิลาต้องรูนี้โอเค ช่วยกันครับไม่เป็นไรนี่ครับคนละลูกเลย ตะเกียงสีเขียวเป็นตะเกียง potion นะครับยังมีให้เล่นนะ ไปที่ map หลักได้เลยครับมันจะ drop แล้วก็จะเจอขวดจริงจะได้รับตะเกียงเลยนะครับ3ลูกแล้วก็จุดสุดท้ายซ่อนอยู่ในต้นไม้ครับผม เป็นจุดที่เนียนมาก เก็บจากด้านนอกก่อนละกัน ครบครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการหาแผ่นศิลาครับ จุดแรกจะอยู่ในแผนที่เลยครับผม ชิดซ้ายไปเรื่อยๆ เป็นมุมจอเลยนะ นี่ครับมุมนี้เลย ทำการวางตะเกียงก่อน แล้วก็กดไปนะครับ ตรงมุมนี้มันจะเป็นรูปไอคอน โอเค ได้มาแล้วครับ ไป มาโดนซูมแล้วเนี่ย แย่แล้ว ว้าว ว้าว <laughs> อ่ะ วาร์ปก็ได้ครับ ไม่เป็นไร อ่ะ สตาร์ทครับ อยู่สตาร์ท จุดต่อไปเลยครับ จุดที่2อันนี้จะอยู่ในหลุมครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะออกมาจากทางขวาเลยครับ แล้วก็วิ่งเข้าไปด้านหน้าเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นหลุม เป็นแผ่นศิลาอันที่2เนาะ เฮียชี้มาแอบก่อน จะรอดไหมนะ โอเคเฮียชี้ไปแล้ว นี่ครับตามนี้เลยนี่ครับ อันที่2วางตะเกียงเหมือนเดิมทุกอย่าง แถวๆนี้เนาะเดี๋ยวหาก่อน แถวๆนี้นะครับ คุณผู้ชม นี่ครับเลื่อนไปเลยนี่มุมนี้ ปึ๊บ ได้มาแล้วครับ2ชิ้น ครบแล้วนะ แล้วก็เอ้ยสมามาแป๊บนึง โอ้อย่าดันกันครับใจเย็น อันที่3คือ ทางขวาครับอยู่ด้านนอกจุดเริ่มต้นให้ไปที่จุดเกิดก่อน เพราะว่าอันสุดท้ายจะอยู่ที่จุดเริ่มต้นนะครับตอนนี้ก็โดนซูมแล้ว ผมวิ่งตรงอย่างเดียวละกัน แต่ไม่น่าเพียงพออยู่ ไปทางซ้ายครับจุดเริ่มต้นแล้วเบี่ยงซ้ายนะครับอันที่3ทุกคนก็คือช่วยกันหาครับจนได้ จุดตำแหน่งต่างๆขึ้นมา ออกมาจากจุดเริ่มต้นแล้วเบี่ยงซ้ายไปเลย น่าจะตรงนี้ครับซอกนี้เลยนะครับ วางเทียน มุมนี้มั้ง อ๋อนี่ครับแถวๆนี้ นี่เลยกดไปเลยนะครับปึ๊บกลับมาที่จุดเริ่มต้นนะครับ นี่ครับตรงนี้เลยจุดเริ่มต้นนะครับ แล้วก็โฟกัสแถวๆนี้ กดไปเลยฟึบ เก็บได้เลยครับ เรียบร้อยครับเท่านี้คุณผู้ชมก็จะได้รับตะเกียงในด่านลับของ Queen Battle เลยนะครับเป็นตะเกียงสีแดงเนาะ กลับไปที่ล็อบบี้เลยนะครับได้มาแล้วนะครับตะเกียงในด่านลับของ Queen Battle ครับลักษณะก็จะเป็นลูกแก้วสีแดงเลยแสงออร่าก็กำลังดีครับสบายตาดีไม่แสบตามาก อันนี้ผมแนะนำให้คุณผู้ชมรีบมาเล่นกันก่อนนะครับ แล้วก็ขอบคุณทั้งคอมเมนต์แล้วก็คุณผู้ชมที่มาเล่นกับผมครับ ที่พาทัวร์แล้วก็ช่วยกันหาจนได้ครับ เพราะว่าบางจุดคือมันเนียนมากๆเลยนะ ไว้รอดูกันต่อในอัปเดตต่อๆไปของเกม Yokai Maze นะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ เจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ